สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาหาเห็ดละโงกหลังจากฝนตกแห้งพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยฝนตกจนว่า ป่าไม้หัก มาหาเห็ดละโงกนี่ นี่เด้อมาแล้วก็เจอดอก ดอกหนึ่ง เอามาเบิ่งดูสาวบ่แม่นละงากบ่สู
แม่เอาหักขามัน
หักขาแบบไหน
อันนี้น่ะละงากแม่ของข่อยนี่
เนาะ ห่วยงากเพิ่นว่า
ใช้เบอร์
งากหรือไม่งากนี่พี่น้องเบิ่งซอยเดียว บ่แม่นเซียนเฮ็ดเด้อ แต่ว่าอยากถามผู้รู้
ดอกเดียวนี่
อืมจักแหละบ่ทันไป ต่อพี่น้องต่อฮะเห็ดหัวเห็ดเพาะแป้นบ่
เฮ็ดผึ่งยังวะ
อยากให้พี่น้องเบิ่งเด้ฝนตกเมื่อคืน เบิ่งแสนกกไม้หัก เป็น
เดี๋ยวนี้โอ้
เอาหิบเอาอย่าห่วง
ม่วนแล้วบ่อยร้อน
ม่วนเลยนะหาเห็ดเพาะแป้นน้ำบัดนี้โอ้นี่เด้ดอกหนึ่ง พี่น้อง ดอกหนึ่ง
เฮ็ดพอยังว่าไปอยู่ไกลไป
พี่หมูนาเตี้ยพี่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 
อีหยังอี
เห็ดเห็ด
อ้าวเฮ็ดก็คือว่าให้เฮาไปเอาเดี๋ยวนี้
โอ้โห
หลายฉีดยาบ่
จักโอ้จักเออเขาสีดเนาะเฉพาะเขาบอกเอาบ่บ่บ่อย่าเอาร้อน
ฉีดก็หิบอ้าว
ไงพุ่นน่ะอึ้งไข่
โอ้ยเฮ็ดพอทั้งเบิดพุ่นน่ะน้ำมัน
สิเอาไว้เห็นหยังเอาดู เบื่อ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 
สิเบื่อเฮ็ดหยังเด้
มันบ่เจ็บดอกมันไหลไปแล้วเขาสีดน่ะโอ้ขี้เคฟตายพุ่นน่ะตัวนี้ จอยเอาเลยบัดนี้
เอายังเอาอีกเดดอกเลยโอ้
ฟังทางนั้นฟังทางนั้น แม่อีตั้งเขาไปบ่เห็นบ่ เห็นหน่วยหนึ่งเขาบอกคือหลายแท้เลาะทางนี่มาเอาดู เขาบอกเอาสิคืออันนี้เสือ
เขาบ่ออกไปทางเนาะเขาเข้ามาทางใน
เออสงสัยเข่าเลยอยู่
เอาไปย่านตายมาก โอ้
โอ้
โห
แม่นอีหลี
สามกำแม่
อีร้อนเขาบ่เบิ่งดอน
ใส่ มองมันเอาเลยเลย
พี่เพิ่นเอาทางพี่
เพิ่นเอาหัน
เอาเขาบ่เบิ่งเอ้ยเอาขังเดียวเลยพอ
แล้ว ไปเลยเด้ แล้วมันก็เหยียบมุน
โอ้โห
หมากมันยัง มันผักคนหมูได้เห็ดผอน
พี่น้อง คนดำเด้เนาะ
อืม เอาทงใส่พอ แม่มือนั่นเนาะเตี้ย รับบุปื้อ
งามบ่ เฮ็ดผึ่ง
เห็ดยูคานี่ก็ดำคือกัน
อย่าเอาตีนเหรอบ่
ฝนตกแล้วมันอันนั้น มันกระเด็นใส่ดอกมันสิให้เราโงกคอยมุนบ่ล่ะ
นี่
เก็บก็พูดออกนะ มันน้อยแห้งอะนะ ใหญ่ในจังหน่อยก็เบิ่งออกอยู่ดอก ไปทางใดก็คือเก่าเนาะ ยังบ่ออก
เออเฮ็ดละโง่ก็คือเก่า
เฮ็ดพอกะเขาก็เอา
เบิ่งแต่ผู้นี่แหละมันจะง่าย
มันหลายแก่งมาเอาทั้งผู้ไทยทั้งผู้ลาวทั้ง บ้านสันเว่เน่มีหยังเน่
สู้เลย มีแต่ขี้ตัวกูเลยมาละเก็บเอาเก็บเอาเหรอ เขาอกโลกเขาอกโลกโอ้ย
จักดอกซิดบอก
ดอกนึง
เรียกว่าซิดเลยอยากไปถ่ายรูป
โอ้ยไปแต่สิไกลๆก็เห็นเลย
อ้าวก็ยังว่าไข่คือไข่เฮละโง่เฮละง่า มองนั่นน่ะเขาบอกไปเนาะ
ไปอยู่เขาขวดออกเบิด เขาขวดออกเบิดเลยไหลน้ำมาโอ้ดอกออกไหมชู ดอกเยอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอกยังอีกดอกหนึ่งจังจะหอดสิบ สิบ
สิบพอดี
สิบเอ็ดกำลังออกใหม่ โอ้ เขาบอกเคลียร์ดอน ได้สิบเอ็ด บ่เบิ่งไผเลยเราแต่หาเห็ด
ไข่
เอาอีกแล้ว
ใช้สิเอาเบอร์เลย
เลยเลย สิบดอก น้อยจะได้ลูกมัน
สิบเอ็ดเจ้าว่า
อืม
อยู่
งามบ่
ลูกโตมาก
นี่สองลูกสวยเลย
ตาสวย
ตาสวนเลยได้
โอ้คักเห็นว่า
นี่
มันเด็ดดอกหนึ่งดำน่ะ
ใส ไม่เห็นเลยนะ
นี่เอาละแม่นี่
นี่นี่นี่มาไวๆมาไวๆนี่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 
นี่
ยากเลยเนาะโอ้ไปเลยดิ
ดอก นี่ดอก
เอาเลยสหาว
ไม่ได้นำเด้
หายายสิเอาบ่เอาจะ
อยู่เลยเลยเฮ้ย
โอ้ยมันไหลมาดอนนี่นะเขาขวด
โอ้เมน
ไหลมาแต่ทางขอยที่บอก
อืม
นี่นี่
โอ้ยยายเห็นแล้ว
โอ้ยเนาะ
เจอแล้ว นั่นเดดอกหนึ่งในผ้านะแม่นอยู่ดอกบ่ แต่ว่าน้อย
เลย เลย ค่ะเลย
คือตาบดีเขา
ยายเขาบ่ได้เฮ็ดอันละโงกห่า
ไม่ได้ได้ตัวเดียว
เขาก็มาฮอดบ่ฮือมาแต่หึงเลย
ได้ตัวเดียวแม่นี่คือเหยียบมันมา
โว้ยบ่เห็นเนาะ
นี่
บ่เฮา
ยายสิบ่เห็นเฮ็ดแม่น้ำมันบ่แพ้
แพ้
อ้าวบ่เฮาตาผู้เฒ่าบ่เอ้า
อยู่ที่เลยนี่นะวะ
ไส
ว่าไปช่องนี่บอก
เออสุข่อยก็อยู่นี่แหละ ไผสิไปอยู่ไกลแท้
อิ่ม
แต่บ่ได้อยู่นี่แล้วสั่นก็บ่
ยายไม่เปิดทางเท้ายาย
มา
เปิดนักบ่าว
ไสบ่าวผัดคือบ่เห็นเลยบัดนี้
โอ้ ยมักบ่าวเด้อ
บ่าวอันพายแยงถุงแยงนะบ่
ตำกำปั้นหน่วยนี้เถอะ
สาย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 
โอ้ยเนาะ
บ่แม่นได้อีก
บอก
ตานั่นน่ะว่าตาเข้าไป
โถ เฮ็ดพอบอกคือไม่หยังเอานี่
ว่ามันก้อนขี้หินแป๊ะโคโลอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เห็นไหมเออกูสิเอา
เอา
เออ ที่แรกว่าบ่เอาว่าขี้หิน
มันมามันเบื่อได้เนาะดอกใหญ่ขึ้นนี่
เนาะ
โอ้โลอยู่บอกมันจะทิพย์เยอะใครมาเห็นนะ
สิลองซิมเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ค่อยเลยนะเห็นใหญ่นะ
สิลองซิมเบิ่งว่า อันโรอู้งเดินโกเลยโอ้าวไปแป้นเราไปไปลาลองอ่ะพี่อ้ออีปอง
นี่นี่นี่มาละทางหน้าเอิ้งมาทางหน้า
พี่อ้ออีปองพี่อันก็เป็นพี่อ้ออีปอง
อืม โอ้ ไอ้
ว้าวแต่มันเท่าแล้ว
ไปสิจักว่าเฒ่า
เท่าแล้วพี่น้องแบบนี้นะ
ตาโลบอก
เออเออเออ
โอ้เน่า
ตากะที่แล้ว
เอาบอก เฮ้ยยังอ่อนอยู่ตัวดอกนั่นดิ
ดอกนี่แหละเน่ามันเน่าน้ำเดียว
ตาหมูเน่าโอ้ดอกนี้ดอกออกเขาขวด เขาไป
เขาขวดเนาะ เออ ตา
ได้ทีละ
มันย้อนเขาขวดอันนี้แล้วมันเน่า
อืมเสื้อมันเน่า
ตาย อุ้ยบ่ขวดก็บ่ได้แล้วเนาะบ่ขวดเด้
เออ ผู้นั่นขวดผู้นี่ขวดก็เลยหลายบะ
มาแล้วดอนนี่น่ะเห็นห้อยมัน
นี่เด้เขาก็มาคือเดียวหั่นเลยห้อยเหยียบ มาสู่มองมาสู่มองอย่าย่านว่าเขาบ่มาโอ้ดอนนี่แห่งขวดคัก
บ่าวอันบางยานี่เด้ โอ้หลายตัว
ลาวก็หลายโตบ่ <laughs>
ลาวเป็นโตได้แล้ว
ตอนนี้เอาไปเลย โอ้มันติดทางมันมักแท้ได้อันติดทางเห็ดเพาะ
ตั้งแต่ตอนพุ่นละ เฮาโคงเฮาโคงลงไปพุ่นบ่
แล้วแต่
ฟังพุ่นกับนี้เด้อทางใด
บางพูดแล้วไปหวยห้อย
อ๋อมันเป็นทาง
มันก็มีแบบเห็ดเพาะแบบ เห็ดเพาะหินแบบนี้แหละ
นี่เด็กเขาเอาเลยแถวนี้น่ะ
เออมันใกล้ทางนี่นะเห็ดเพาะน่ะมันมักทางใช่ได
บ่แม่นใกล้ทางกับมันนั่น มันเด็กยี่สี่สองหน่วยนะแม่
ไหน โอ้มันคือขืนเทิงแค่นี้ ตาโล่แล้วล่ะมาอึง
อ่ามันยังอันนี้คืองามใช่ไหม ต้นอะไรนี่ เฮ้ยยายสิ
อย่าว่าเด้ออยากเอาไปปลูกเลยบัดนี้
เออ มันเป็นหญ้าหรือมันเป็นหยังอันนี้
หมุนไผ่บอก
นี่งามขนาดพี่น้อง
บอกเดียวซอยเดียวเถอะเด้อ
เบิ่งดู ต้นอะไรนี่ ก็จะแสบอยู่นะ
กินใส่กล้อง ไม่รู้เรื่อง บ่แม่นเบื่อเฮ็ดได้บ่เบื่อต้นไม้ ปุ้ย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  ปุ้ยหลายสิได
นี่
มาแม่ชัวแม่
ร้อนมาไม่ร้อน
โอ้แม่อีดีนี่ดิ
อืมเป็นกองอยู่
ดอกนี่ไงฉันจะเอา
ขนาดเพิ่นไปเอาไว้
<laughs> ดอกใหญ่นะเนี่ย ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง
น้อยลุกเลาะมาพี่
อ่ะ เอาจอยมึงเห็นแล้วบ่ดอนนี่คือก็
เอากันนั่นแหละคือว่าเป็นกองกันยังว่า
กองบ่ได้นเอาเห็ดดาว
ทายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ตายแล้ว
นี่หน่วยหนึ่ง อย่าฝ่าไม่ทายก่อน
เอา แผนกไทยบ่ได้เกี่ยวว่าสิบ่เอามาเลยแม่
ทายลูก
โอ้กองแล้วนะก็กองเนาะ
กันยังว่ามันกองอยู่
โอ้กองก็กองแท้ๆเนาะ เอากองพี่น้อง
เฮ็ดกองค่ะ พี่น้องอัน
เขาบ่นัดปานใด
เปลี่ยนซื้อให้มันแล้วเด้อค่ะว่าแค่นี้นะอย่าพึ่งเด้อแม่น้องโซ่แม่เออ
บ่แม่นบ่เก็บมากองเดียวหรือว่าเห็ดกอง
ไปแล้ว
โอ้น้อยโพดน้อยจนบ่เห็น
เนาะ
ฉันจะเลือกเอาบ่
โอ้หน่วยใหญ่
ใส่ นี่นี่หน่วยใหญ่อยู่ในหิน
อันที่มาถ่ายแล้วมันกอง ใช่ดิ
นี่ เอาในตีนกับแม่นเบิดเลยบัดกายมาแล้วบ่ดูนี่ใส่
โอ้ยพี่น้องเอา พี่น้อง
ใส่ เอายายนี่บ่เห็น นี่มาเบิ่งดูกองขึ้น
เอาปืนเอาเอาเลยเอาเลย พี่น้อง
นี่กองน้ำเงาเพกนี่
ฝ่าละนับนับพี่น้องหนึ่ง
กองน้ำเงาเพกโอ้
ร่อนเอาหมดแล้ว
เหยียบพลาดหมดแล้ว คุณน่ะ
เห็นอันเดียวหนึ่งเขาบอกคือบ่
อี
หลายได้แม่นะ
เห็นเขาบอกคือเห็น
อีร้อนอีร้อนเหยียบพลาดแล้วนี่
มันเหยียบตลอดได้
อืม
เละเบิดเลยได้มันผ่าน
นี่นี่น่ะนี่เงาเพกนะมุน่ะ
มันแหละเป็นกองกอง
แต่เป็นดอกน้อยโอ้ยเฝ้ากองเถอะเนาะอีหล่าเอ้ย
มันแบบยังบ่ใหญ่
นำเอาเธอไป
ยังว่าตอนนี้เขายังบ่เอา เขาผ่านเนาะ
แต่เขาเราได้เป็นโลเนาะเขาไปก่อน
ถ้าเราลงไปไต่พร้อมบ่เนาะ
ก็เราก็คอสิหัวสะดอก
ถึงกับดักบ่ร้อน
เสียบมัน
ไม่ นี่เงาเพกนี่หักน้อยแท้
ใช่แหละเขาเราลงไปไต่
มีคู่เงาเห็นน่ะ
พี่น้อง
อืม ไปเลยติ๊กติ๊กตอกเลยเขาเอากล้องดอกใหญ่เขากล้องดอกน้อยนี่แหละมันบ่ได้
พี่พี่น้องมันสิไหลมันสิหลอกลงมาเฮาสิที่เหลืออยู่เทิงอันนี้น่ะเขาอันขวดลกแก้วแต่ว่าบ่ยางลงมาใต้
เออเป็นกองกองดอนนี่เฮงจอย กองน้อย
แต่ว่าเขาบ่หลอกลงมาใต้
ไม่
โอ้ยเขาคือบ่เก็บวะ
ทุกคน
ทุกคนเอ๋ย
มาเฮ็ดอีหยังกระดอกกระเดี่ย
ก็ยังทำไมดอกเล็กจังเลยว้าวกอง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 หลายดอนนี่เฮงพูดน่ะ
ดอก
พูดน่ะจ้อยพูดน่ะ
อุ้ย ท้องเข้าไปทุกคน
โอ้
ป้า เขามาแล้วก็บ่ได้โกงหรอก
ป้า ฉันพอใจ
พอใจเอาแมนอยู่บอกว่าแมนเฮ็ดพอไฟบ่เฮ้ย
พอยังใส่ยาได้เหมือนณเวลานี้
เฮ้ยตัวเลยเนาะว่าบ่เฮ็ดพอไฟ
บ่มีดอก
โอ้
มันมีแต่เฮ็ดโบราณ
กองมากกองมากกองมากล้น
เอากองคุยพี่น้องกอง
ย่าง ย่างก็จนวินแหละ
ย่างเบิ่งได้บ่มันนี่ย่างเอา รอลงลุมรอลงลุม
วินเห็นยังหล่อน
เยอะวินเลยหาเห็ดบ่เห็น
ห้อง นี่ ไม่ต้องหาหม่องไฟใหม่ก็ได้
ไม่รู้เห็นอยู่บ่
เห็นแล้วมันบ่ปาก เห็นสองสามดอกบ่ มันอยู่แถวนี้แล้วงับไปทางไม่ตั้งกูเลยเลาะไปเลย เลาะซะเลยอันนี้แหละ มันสุดแล้วบ่ร้อนไปสุดแล้วบ่ดอน ต้องมีแหละแม่แถว
ไปยังบ่เอาแถวนี้
มาเลยพี่น้อง ต่อมาเก็บแล้วนะแต่ดอกเล็กๆนี่นี่นี่
มึงคือได้หน่วยใหญ่ให้อีรอนน่ะได้หน่วยใหญ่ได้อย่างลงมา กูก็ได้หน่วยน้อย
หน่วยน้อยๆฉันก็ได้หน่วยน้อยๆ
โอ้ยกูแล้วว่ามึงเป็นหยังมึงเมายากันยุง
อืมแม่ละละ
เมายากันยุง
มันคัดตลอดนะ
เอาออกมาเลยดักไว้ซะ
เป็นหยังเขายังว่าอยู่เมาอยู่
เมายากันยุงกูยาแล้ว อ้าว
เมื่อยแบบนั้นแหละบยายักเทือนน่ะ
สถานการณ์อันนี้น่ะเมายากันยุง
สถานการณ์มันบอกแล้วว่าเป็น
เป็น
เมายากันยุง มาพี่น้องเก็บต่อมา แต่ว่าเป็นลูกเล็ก โอ้ยไม่ดีด
แหกตาแบบนี้
โอ้
น้ำตาไหล
ว้าว น้ำตาไหล
ให้น้ำตาไหลให้ว่ายากันยุง
อืม
นี่เป็นยางขึ้นมาซื่อๆบ่เห็นเห็ด
มามา ย่างขึ้นมาย่างขึ้นมา
แต่ยางซื่อๆก็ยังบ่เห็นฮอดหูบ่เบิ่งเห็ด
ย่างขึ้นมาแล้วย่างขึ้นมาแล้ว
ใครพมาบิเห็ดนี่มัน
แล้วก็ย่างขึ้นมาแล้ว
เตี้ยได้เหยียบดิกูว่าแล้ว มันเป็นวิน
ดอกเถา
บ่เห็นหยังวะ
เหยียบแตก
โอ้สองหน่วยนั่น
ดอกบักใหญ่เลย
ไม่ต้องเว่าถึงนี่ สองลูกนี้
เหยียบไปแล้วของกระยางลง
ว้าว
แสดงว่าใครยังบ่มาหลังเหมือนเจ้านี่
เขาก็
ใครก็สิไปเลาะอัน
เบิดเนาะกวางเขานี่
ใครอีก บ่เห็นมีเห็ดมีหอน
ต่อไปพี่น้อง ดอกเล็กๆนะคะดอกเล็กๆ พี่น้อง เห็นอีกแล้ว อืมดอนนี่ เห็น เห็นแต่ดอกน้อย เห็ดดาว เห็นแต่ดอกเล็กๆและฉันน่ะไม่เห็นดอกใหญ่ บู เป็นหากเนาะมันกำลังเกิด อย่าว่าเด้อว่าเห็ดอย่าว่าเด้อว่าเห็ดฝาย ต่อมาพี่น้องน้อยเถอะเด้อ น้อยมาก เห็นเรื่อยๆแต่ว่าน้อย น้อย เอาพื้นแกงกับสด เข้าเทื่อละสามพู้นแหล้ว
ซ้ำไข่กับป้อม เป็นกินเทื่อละหลายหน่วยเท่าได
ยับไปโลดมันก็ไปแต่ได้ก็มีหมด
แม่มันถ่ายรูป ถ่ายรูปกับไพ่บอสะอ้อนเลยแขกกับเขาแบนมันแหละ เขาบุรีมันแห้ง
พอดีพี่น้องเอ้ย นี่สรุปให้เฮ็ดพออีกฮะเบิ่งเนาะเด้อ เฮ็ดพอจักเฒ่าบ่เฒ่า สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามคนกลางป่าสายลุยนี่เด้อ หาเห็ดเพาะหาปลา มื้อนี้ฝนตกแห้งเถอะเด้อ น้ำมาหลาย